สวัสดีครับ นี่คือคลองโอ่งอ่าง <laughs> เราเคยมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีรั้ว เดี๋ยวนี้มีลงมีรั้วแล้ว เออ ก็ดีนะ ก็ มาเที่ยวฮะ มีโอกาสก็มา ป้าเสีย ไปเผางานศพป้าไงแล้วก็ เลยมานะครับ มาเที่ยวมาเดินเดินดู สรุปก็คือกันดั้มก็แพงนะ ซื้อในเว็บถูกกว่า พูดแบบเกรียนๆเลย ไอ้เหี้ย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ของก๊อปดาบันตัวตั้งพันสี่ใครมันจะไปซื้อมาเล่นวะ จะบ้าตาย ดูถนนเนี่ย สวยไหมคุณผู้ชม เปิดหน้ากากกันนะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวจริงๆ หายใจแบบมันหายใจลำบาก ไม่ใช่หายใจลำบากเพราะโรคนะ หน้ากากมันดีเกินไป มันปิดมิดชิดจนไม่มี เวลาเราเดินอ่ะ มันจะรู้สึกเหนื่อย เนื่องจากออกซิเจนมันเข้าไปในร่างกายน้อยไง สวยๆนะ กราฟฟิตี้สวยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนั้น นะ เดี๋ยวเราไปเดิน มีคนมา เดี๋ยวเขาจะดัดจริตเรา เดี๋ยวเราต้องใส่หน้ากากก่อน เบื่อ เมื่อไหร่มันจะหมดยุคว่าใส่หน้ากากนะ น่ารำคาญ ไม่ใส่กูกลายเป็นคนผิดอย่างนั้นไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรามาถ่ายดู สวยไหม อาบังด้วย อืม อย่างสวย นะ อืม ไอ้เหี้ย สตาร์บัคไอ้สัตว์ล้างเลย <laughs> ควยขายแพงใครจะไปซื้อแดกไอ้เหี้ย เอาจริงนะ กูยังคิดเลยร้อยหนึ่งนี่กูได้ข้าวหนึ่งกระหนึ่งถังนะ หนึ่งกระสอบนะห้าโลอ่ะ ไอ้เหี้ย พูดจริง พอดีไม่ได้บ้านรวย นะ ดูแบทแมนครับ อะไรนะเมเมอะไรอะไรซีซีนะ เมจินซีอะไรอะไรซีซีนะ สักอย่างหนึ่ง อ๋อนี่เรือเขาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม อืม ใครอยากพายเรือก็ มาตรงนี้นะครับ นี่ดูสิ เห็นไหมโอ้โห เฮ้ยแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเราจะซูมนะ ซูมได้ไหม เออโอเคซูมได้นั่งได้ไม่เกิน ไม่เกินสิบคนนะ พาเที่ยวกัน โอเค ดู โหน่าเอาเรือบังคับมาเล่นมากเลย <laughs> นะครับ เดินเที่ยวกันไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยว จะดูนี่นี่ดูนี่นะเทศกิจนะ เออเฮ้ยรูปมันสวยนะเว้ย เราต้องมาถ่ายรูปเก็บไว้ซะหน่อยละ โอ้ยรูปเขาสวยมากเลยดูคนวาดดิ แล้วนี่ใครเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยใครเนี่ย ใครเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ใครเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเออนี่ใครอะประยุ้ยเหรอ ใช่ประยุ้ยไหม ประยุ้ย ไม่ใช่หรอกเนาะ โอ้โอเค กูเดินข้างถนนได้ปะวะเออได้ได้ได้ไปเดี๋ยวเราไปไปอีกฝั่งนึงนะฮะพาเดินเที่ยวกัน ดูตึกนี่ดิ อย่างสวยอ่ะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมสวยสวยจริง อ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปกันฮะ กราฟฟิตี้สวยๆสวยจริงสวยจริง โอ้ยตายกล้องมันแบบว่ากล้องมันมัน เขาเรียกว่าอะไรนะเออเฮ้ยกว้างละ เมื่อกี้มันดูแคบๆเหมือนเพราะเราอยู่ในระยะที่มันแคบ นะฮะเราก็เดินเที่ยวกัน สวยๆ บรรยากาศ นะถอดหน้ากากก่อน อ๋อ เดินดูกันไปวันนี้ เดี๋ยวไปดูรูปนี้กันคุณผู้ชม สวยนะสวยสวย ดูรูปว่า สวยอ่ะ งานศิลป์ เสพงานศิลป์ริมคลองอกอ่าง โอ่งอ่างอกอ่างอุ้ยนี่สวย สวยนะคุณผู้ชม โอ้ อืม นี่ครับ บนเรือกันคุณผู้ชม อืม สวยดีแบบมันมันไม่มีคนด้วยไง เนื่องจากแบบเงียบๆอย่างเงี้ยดีนะ เออมันสงบเงียบดีว่ะ อะไรเอ่ย นี่อันนี้ฮะอาบังขับเวสป้า สวยสวย เดี๋ยวก่อนนะเราเอียงเราเอียงเดี๋ยว เออเฮ้ยสวยสวย สวยเนาะ อืม กราฟฟิตี้สวยๆสิงโตนี่คุ้นๆจังเลยว่ะ อืม สร้างสร้าง สวยดูดิ โอ้ ไม่มีป้า มีป้าขายขนมด้วยเดี๋ยว รูปรูปสวยๆ เราต้องใส่หน้ากากละเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเขาจะรังเกียจเอา เกรงใจเขา สวยมากครับ รู้สึกอันนี้ป้อมพระสุเมนเนาะ แล้วก็นี่นี่เห็นไหม ยายสำอางโม่เนี่ย อืม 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 ขอขอเนี่ยไปขอ โอเค เฮ้ย <laughs> ก็ ถ่ายรูปนิ่งกันไปนี่ เอฟ อาร์ สองศูนย์สองหรือเปล่าวะ ใช่ไหมรุ่นแรกเลยเนาะ เอาเดี๋ยวนะ สองสามสี่ โอเค สวยครับสวย โมโนโม เฮ้ยสวยสวยแบบนั้น ถ่ายรูปนิ่งกันโอเค เรียบร้อย รูปสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่คนจีนมั้งเนี่ยต้มสงต้มตุ๋ยกล้วยตัวตัวตีชื่อตัว จีนเตี้ยไอ้ ซุย คุณยายใส่บาตร นี่ครับ อ๋อ มุมนี้ บรรยากาศแบบนี้มากเลย นี่ซ้อมกีตาร์กันด้วย ปากคลองตลาดปะใช่ไหมเดาเอานะ อืม อืม มีอาบังด้วย อืม ผู้กวาดถนน ผู้คนขยะคือภัยดูดิ สวยมากครับ อืม แค่อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย พวกเราจะได้ขายมาลัยให้หมด หากว่าวันนี้ มีไฟเขียวบ่อย ก็คงขาดทุน ไม่มีใครอยากซื้อมะลิมาเฟีย อุ้ย อาเจกอาเจก อย่ามาปัสสาวะตรงนี้นะเนี่ยอย่านะอย่ามาปัสสาวะตรงนี้นะ สวนสาธารณะนะ รูปมันมีเรื่องมีราวนะฮะ อืม ที่นิ่งๆนี่คือถ่ายรูปนิ่งไง ในขณะบันทึกวิดีโอนะ โอเค โอ้ยสวย เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก ใช่ โอเคครับ มีกรอบรูปแล้ว โอเคก็เดี๋ยว คงต้อง รถรถมาโคตรแรงเลย อืม รู้สึก อ๋อมีตรงนู้นอีกเราไม่เคยรู้เลยว่ามันจะมีตรงนู้นด้วยเราดูแต่ตรงนี้ เราดูแต่ฝั่งนี้ไงฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชม อืม โอเคเอาเป็นว่ารู้ รู้แล้วว่าเออ มันเป็นอย่างนี้นะ อืม โอเคเดี๋ยว จะข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่า ได้ไหมได้อยู่ เราไปดูฝั่งนู้นกันคุณผู้ชม โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเนาะ คลองรอบกรุงอันนี้คลองรอบกรุงอ่ะ อันนี้ก็มีแท่นเรือเหมือนกัน อืมเฮ้ยมีเราเราร้านรองเท้าด้วย อืม โอเคครับก็เดี๋ยว อ๋อนี่คือสะพานหันนะ อืมเดี๋ยวเราจะซูมไปที่สะพานหันนะคุณผู้ชม อ๋อ สะพานหันอย่างนี้นี่เอง โอเคฮะ